กางเกงช้างนี่ต้องบอกว่าคุณสามารถใส่ได้ทุก generation pattern กางเกงช้างเนี่ยมัน flexible มาก แล้วมันก็เป็น loose form ที่ ไม่ว่าใครใส่ก็ได้อะหมายถึงชายหญิง ผู้ใหญ่เด็กสาวใส่ได้หมดเลยทุก generation ในอดีตตอนที่เริ่มใช้กันเนี่ย มันอาจจะต้องบอกว่ามันเกิดขึ้นในประเทศเราเนาะว่ามันอาจจะออกมาในลักษณะเป็นกางเกงที่ให้การสัญญาเป็นของที่ระลึก ถูกไหมคะ ช้างไทยอ่ะก็เริ่มมีพอ apply ไป เอ๊ะจะเห็นแบบช้างตอนแรก ๆออกมาก็มีรูปแบบเดียวเนาะเป็นช้างเหมือนที่เราเห็นในจิตรกรรมฝาผนัง แบบ apply มาสู่ลวดลาย ตอนหลังเริ่มมีช้างในพันธุ์ต่างๆ แล้วเครื่องทรงต่างๆ ก็เริ่มมีการวิพากษ์กันว่าเอ๊ะเครื่องทรงบนช้างนี้เป็นของไทยหรือของประเทศเพื่อนบ้าน อะไรต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นแต่ทั้งหมดถ้าในแง่ของงานดีไซน์เนี่ยมันกลับมองสามารถมองในมุมที่ว่าเป็นดีไซน์ที่สามารถสื่อสารเชิง ทุนวัฒนธรรมก็ได้ มีการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันในเรื่องของลวดลายนะคะแต่สิ่งที่มันน่าสนใจกว่านั้นก็คือว่านักท่องเที่ยวที่มาในประเทศเราเนี่ยเกิดความรู้สึกว่ามันคือสิ่ง ที่จะต้องหยิบกลับไปเป็นของที่ระลึกหรือของฝาก จนวันนี้เนี่ยมันเป็นกลายเป็นลวดลายในกระแสนิยมละ มันเลยทำให้ประเทศอื่นๆเนี่ยลุกขึ้นมา create ลายช้างสู่ material ต่างๆ แต่ใช้ identity ของลวดลายของเราที่ทำตอนต้น ถ้าดีไซเนอร์รุ่นใหม่ๆเนี่ยหันมา ลอง ทำงานตรงนี้ดูพัฒนาต่อยอดดูเนี่ยมันก็อาจจะช่วยกันเพิ่ม มูลค่าเนาะทำกราฟิก ให้มันอะไรน่าสนใจบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าตรงนี้มันสามารถไปได้อีกไง มันสามารถที่จะมีเรื่องราวหรือว่าสามารถที่จะทำให้งานดีไซน์เนี่ยมันกว้างขึ้นได้อีก อาจารย์ว่ามันเป็นเรื่องของการ ขยายโอกาสการใช้สอย ทางการตลาดอาจจะขยาย level ของ pricing ถูกไหม เกิดคุณเอาไปลงพวก หรือคุณไปทออย่างเงี้ย หรือคุณเอาไปใส่ในบนสกรีนบนวูหรือเนื้อ silk ที่มีคุณภาพสูง หรือคุณไป สกรีนบนหนังอะไรก็แล้ว แต่คือ material ต่างๆ value มันก็ pricing ของการขายมันเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่งถูกหยิบไปขนาดนี้แปลว่ามันมองเห็นเส้นทางของการที่ทำให้เกิดความหลากหลาย occasion และมันไม่ใช่แค่เป็น product souvenir ละ มันกลายเป็น one item in lifestyle อาจารย์ว่า มันใส่ได้ ทั้งสิ้น ใส่กับทีเชิ้ต crop เสื้อกล้าม หรือคุณจะ mix and match ที่แบบว่าใส่เสื้อคลุมทับ ได้หมดนะ มันสามารถที่จะ apply ไปสู่ การสวมใส่ได้หลายโอกาส ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวช่วยพากางเกงช้างเดินเมืองเข้าห้างด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นอะไรที่ค่อนข้างเป็นการเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนกันว่า ถ้าถามกลับเฮ้ยทำไม เขาถึงใส่ กางเกงช้างไปเดินเอ็มสเฟียร์ หรือพารากอน โดยที่ไม่สนใจใยดีว่าฉันแต่งตัวดีไหม หรือ เหมาะสมไหม เขาไม่สนใจนะ เพราะเขาคิด อันนี้ความรู้สึกอาจารย์นะ มันเดินทางมาสู่การยอมรับของความ ยังไงมันก็ดูสุภาพ เขา ยอมรับในความเป็น ของไทยอ่ะ ถูกไหม รู้สึกพราวว่า อาจจะมีนักท่องเที่ยว บางกลุ่ม ว่าพอ landing ปั๊บ คุณต้องซื้อก่อนเลย เพราะว่าฉันจะใส่ตอนที่ฉันอยู่ด้วย <laughs> ฉันไม่ได้อยากเอาไปใส่ หรือเปล่า ตอนที่ฉันกลับเมืองแล้ว ฉันอาจจะเป็นที่ระลึกหรือใส่ต่อไม่รู้ แต่ระหว่างที่ฉันเที่ยวอยู่กรุงเทพเมืองไทย 5 วัน 7 วัน ฉันต้องการใช้งานมันไม่ซักเลยค่ะ เพราะฉะนั้น landing ปั๊บนึกภาพนะ ต้องซื้อแล้วไง เราจะมีไหมสมมติสแกน ปารีสมิลานลอนดอน แล้วฉันใส่ตั้งแต่วันแรกเลย เดินลอชองสเต้ไปเลย แต่เนี่ย พอ landing ปั๊บใส่ช้างเดินพารากอน เซ็นทรัลเวิลด์ โอ้ยครูว่าแอบ proud นิดๆน่ะ แอบ proud นิดๆน่ะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นช่วยกันทำออกมาค่ะ เพื่อที่ว่าโดยเฉพาะ ผู้ประกอบการไทย ดีไซเนอร์ไทยก็ทำหน้าที่ apply ให้มันครีเอทีฟมากขึ้น มันทำได้อีกอ่ะ อันนี้มันแค่สกรีน phase เดียว มันทำได้อีกอ่ะ มันทำได้อีกด้วยเทคนิคของงานสร้างสรรค์